สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ plus ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดแอปนก plus
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ยายครับ แบงค์คิดถึงยายนะครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลแบงค์
อ้าวเอ ว่าไงเพื่อน
กูเสียใจเรื่องยายด้วยนะ
อืม ไม่เป็นไรอ่ะ
แล้วเรื่องคนร้ายตำรวจจับได้ยังวะ
ยังอ่ะ คงต้องใช้เวลาอีกสักพักแหละ กว่าตำรวจเขาจะตามสืบเจออ่ะ
อืมอืมเออพอดีกูมีมาสอบแถวที่มึงพักอยู่เลยวะมึงมาหาหน่อยดิคิดถึงไม่ได้เจอนานเลยอะ
อืม งั้นเดี๋ยวไปหาก็ได้ เดี๋ยวส่ง location มาไว้แล้วกัน
เคเคเจอกันเพื่อน
ฮัลโหล
เป็นไงเพื่อนได้รถกับแท็กซี่กลับไปยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะ แต่ก็ดูอยู่เรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวก็คงเจอเองแหละ
เออได้รถกลับแล้วโทรบอกด้วยนะ
โอเค โอเค เพื่อน พี่ครับ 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 ไปมอกรุงเทพไหมครับ
ไปครับ
ครับ ฮัลโหลเพื่อน กูได้รถแท็กซี่กลับแล้วนะ
โอเค เดินทางปลอดภัยเพื่อน ถึงห้องแล้วโทรมาหาเลยนะ
ได้เลย แต่รอบหน้ากูขอเลี้ยงมึงบ้างนะ
ไม่เป็นไร แค่มึงมาหากูเนี่ย กูก็ดีใจแล้ว
โอเค โอเค เดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวโทรหา เอ่อ พี่ครับ ทำไมพี่ยังไม่ออกรถอะครับ
เออ น้องมานั่งหน้าดีกว่าไหม
เอ่อ ทำไมเหรอครับ
อ๋อ แอร์ข้างหลังไม่ค่อยเย็นน่ะ กลัวน้องจะร้อน พี่ว่ามานั่งข้างหน้าดีกว่าครับ น้องรู้ไหม พี่ไม่มีผู้โดยสารมานานแล้วนะ
ครับ เอ่อกลางคืนมันก็คงเงียบแบบนี้แหละครับ
น้อง พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนนี้นะ พี่เคยเป็นเด็กช่าง วันวันหนึ่งนะ ก็เอาแต่ตีรันฟันแทงเขาไปทั่ว แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่จำไม่ลืม คือวันที่พี่ไปแทงกับไอเด็กต่างสถาบัน มันตายเลย ต่างคนต่างก็ตีกันชุลมุนเลย พี่เลยใช้จังหวะเนี่ย เอามีดออกมา แทงไปที่ท้องมัน ไส้มันเนี่ย ไหลออกมาโดนมือพี่เลย น้อง พี่ขอเติมแก๊สหน่อยนะ
ครับ
พร้อมไปต่อหรือยังครับ
ครับ ไปต่อเลยครับ
น้องรู้ไหม รถเมล์คันนี้ เขาโดนปล้นกันทั้งคันเลยนะ
อ๋อครับ ถ้ามันมีการปล้นแบบนี้ มันน่าจะออกข่าวนะครับ แต่ผมไม่เห็นข่าวนั้นเลยนะครับ
น้อง เดี๋ยวพี่ลงไปดูรถแป๊บนะ น่าจะมีปัญหา
ครับ
กูเจอมึงแล้วนะ อย่ามายุ่งกับหลานกู
น้อง เราไปกันต่อเลยนะ
ครับ นี่ครับเงิน ผมให้ห้าร้อยเลย ไม่ต้องทอนนะครับ
มึงรู้ไหม มึงเป็นคนแรกที่รอดชีวิตจากกู ถ้าเขาไม่ช่วยไว้ มึงไม่รอดแน่
คนทำความดี ย่อมมีสิ่งที่ดีคุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย
เกือบไปแล้วไม่ล่ะกู
ไม่ว่าจะตกทุกข์ได้ยาก ก็จะมีสิ่งที่มองไม่เห็น มาคอยช่วยเหลืออยู่เสมอ